ครับสวัสดีครับก็พบกันอีกคลิปนึงนะครับสำหรับ การทำ ท้ายเจ้ากะทินะครับที่ถอดกระจก บานหลังออกนะครับไอกระจกส่องนะครับบานหลังนะครับผมตอนนี้ก็ ช่างค้าก็ทำการขัดแล้วนะครับสักพักก็จะทำสีพื้นปุ๊บ เก็บรอยนิดหน่อยครับผมแล้วก็ทำสีพื้น เรามาดูกันครับ ขัดน้ำแล้วครับเมื่อกี้ขัดลมไปแล้วนะครับ ใช้ลมขัดขัดแห้งแล้วครับนี่ ขามจะเก็บรอยวะเนี่ย อุดรูครับ เหมือนเลี่ยมแล้วครับ ไม่มีรูอุดไปเลยครับ กระจกก็อยู่นี่ครับถอดออกเลยครับก็เดี๋ยว ให้ช่างคราฟเอาไว้ไปเป็น พับใส่กระเป๋าครับ นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ ถอดออกเลยครับ เย็นนี้ช่างคราฟน่าจะถูกหวยนะครับดูจากโงเ่เฮงครับลูกพี่อวยพรให้รวยครับ เมื่อสักพัก บอกให้ไปปลุกเสียครับช่างครับนอนฝันอยู่ ลูกพี่บอกให้รวยให้รวยครับ นี่ครับ เดี๋ยวทำสี ก็ประมาณนี้นะครับอยู่ตรงช่วงนี้ครับ นี่นะครับ เดิมมีรูสามรูนะครับอันนี้อุดไปแล้วครับ อัปเดตครับง่ายๆสั้นๆนะครับผมก็ มีแล้วมันเกะกะไม่ได้มองครับผมก็ทำเรียบเลยครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม